เดี๋ยวพี่ลงอ่ะเราจะได้แสดงตัวว่าเราไม่เกี่ยว
ใส่เกาะด้วยนะใส่เกาะด้วยนะ
ฮัลโหลครับ
ข้างหลัง
อ่าครับ ตอนนี้ออเดกับซันหมดสกอร์เท่าไหร่แล้วครับ ล่าสุด
เอาเดกับซัมหมดสกอร์เท่าไหร่แล้วครับ ล่าสุด ฮัลโหลสภา
อ่าสิบเจ็ด
สิบเจ็ดต่อเท่าไหร่
ศูนย์
สิบเจ็ดศูนย์ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เอาละครับจังหวะนี้บอลเทนลงมาแล้วเหมือนลงมา set fight ก่อนแล้วมีเสียไม่ได้หลุดเข้าไปแล้ว สามสี่ คนตอนนี้ แต่ว่าวงนอกยังคงนัวเนียเนปาลอยู่ เสียไม่ได้เหมือน set fight เล่นน่าจะเล่นแผนเดิมครับผม
มันมันไล่ไปปีเพิ่ม
ตอนนี้เหมือนเสียไม่ได้ลงได้แล้วฮะแต่จะเข้าไปช่วยตัวหลุดที่อยู่ข้างในได้หรือเปล่านี่เหมือน พยายามจะคุมศพโดยบอลเทนนะผม บอลเทนรอบนี้เอาจริงครับ แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนมาแล้ว
เขาเขาขับรถยิงอยู่รอบนอกให้เลย
เสียไม่ได้เป็นยังเป็นแผนเดิมครับเป็นแผนโอบล้อม
มัน มันล่วงรถสี่มันล่วงรถสี่มันล่วงรถสี่มันล่วงตัวอีโค
พาถอยพาถอย หิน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 
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
เอาเล่นเลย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 ไม่ต้องสนเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ดีนะใส่
พี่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 
ขออนุญาตยืนขอยืนหน่อยนะครับ
พี่ขึ้นมาตรงนี้พี่ พี่ขึ้นมาตรงนี้ ใบตันใบตันอ๋อโอเค
เฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ
ตรงกลางชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยอย่าประมาทชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้เอ็นบีเอ็นบีชุบเพื่อนก่อนดิชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
พี่ตานี่คือเมกะโฟนใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เล่นกับไว้หน่อยดิเล่นกับไว้หน่อย สวย เฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้มหยิบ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 มันตายมันตาย เฮ้ยไปตรงกลางหน่อยไปตรงกลางเฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน เฮ้ยหยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อย
ไอ้แจ๊ดูรถดับเพลิงดิแจ๊ ไอ้แจ๊เห็นรถดับเพลิงป่ะแจ๊รถดับเพลิงจอดแล้วรถดับเพลิงจอดกลางไฟแล้ว
เฮ้ยทำไมมีรถดับเพลิงอ่ะ
มันมีอะไรระเบิดสักอย่างรถดับเพลิงมันเลยมารถดับเพลิงไถไถเอาให้หมดอ่ะ
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้
ถือศพถือ
อ๋อมันคือ เอ็น พี ซี ใช่ไหมพี่
มีอะไรระเบิดรถดับเพลิงมันก็มา
เกินไปป่ะ
เฮ้ยตัวเปลี่ยนปืนด้วย
ทำได้ดีดีมากเลยอ่ะ
เหมือน SMD มาด้วยแผนเดิมจะตีโอบล้อมแต่เหมือนบอลเทนรู้ทันกระจายสู้นะรอบนี้ ทำให้ไฟแตกกระจายเป็นสิบแปดกลุ่ม เหมือนตอนนี้ปืนวนไฟเหลือน้อยมากแล้ว
พี่ชายดูไฟนัวๆก่อนครับพี่ชายน่าจะยังออกไม่ได้นะตอนนี้
ครับได้ครับ
<laughs>
เอ้าโดนปิดตัวชุบหรือเปล่างี้ ชุบเกิดหรือเปล่าครับจังหวะนี้ชุบเกิดไหมชุบเกิดไหมอู้อืม อุดบุดคมคม โอ้ยแล้วกิ้งหลบสวยๆเอาเกิดครับเอาแล้วเหมือน
แตกบ้านหลังบ้านแตก
ตอนนี้เหมือนมีการโดนลือ แต่ในไฟเหมือนทางด้านของบอลเทนค่อนข้างได้เปรียบเป็นอย่างมาก อยู่ที่ว่าเสียไม่ได้แล้วจะรีเพื่อนกลับขึ้นมาได้หรือเปล่า
ถือปืนถือศพถือปืนถือศพถือปืน ไปดึงมาศพมาไปดึงศพมาไปดึงศพมา เอาศพกลางไฟเอาศพกลางไฟเอาศพกลางไฟ
เหมือนเหมือนกระจายกันหมดเลยเนาะพี่
เรียบร้อยนะภาพชัดเจนแล้วนะฮะเหมือนทางด้านบอลเทนจะค่อนข้างได้เปรียบทางด้านกลางไฟแล้วตอนนี้เสียไม่ได้เอาศพออกไปทิ้งเยอะหรือเปล่า ถ้าเป็นภาพนี้ภาพแบบนี้มันคือ แดงคืนแล้วอู้แต่มันเสียไม่ได้รีสู้อยู่นะรีสู้อยู่นะแต่ว่าบอลเทนพยายามถือศพติดมือแล้ว ถือศพติดมือยิงทิ้งวิ่งหนีแล้วตอนนี้ จะเพิ่มไปไหนแล้ววะ กลับไปแล้วมั้ง
ไปนู่นแล้วไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเสียไม่ได้ยังยัง
เอาเสียไม่ได้รีกลับมาเยอะมากเหมือนบอลเทนเอากักศพไม่ถูกต้องเอาศพออกไม่ได้หรือเปล่า เสียไม่ได้ยังรีได้อย่างต่อเนื่องอ่ะแล้วปิดไปแล้วหนึ่งเอาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหแต่เหมือนรีสู้จนกลับมากลับมาเกือบหมดแล้วเสียไม่ได้โอ้โห
มา
พลัง เอ อี ดี ครับ ซอมบี้จริงๆครับไฟนี้เสียไม่ได้
ปากดีคุยอะไรสัตว์ฮะ
ปากดีสัตว์แม่งปากดีไอ้มิว
ไม่หมดนะตอนนี้
ปากดีคุยอะไรสัตว์ฮะเป็นที่อะไร
เหมือนจะกลืนแต่ติดคอ
ถือถือถือเพื่อนถือ
เฮีย
โอ้เหมือนจะกลืนแต่ติดคอครับบอลเทนกลืนไปแล้วด้วยครับ แต่ใครย่อนออกมา กลืนไปแล้วจริงๆครับตอนจังหวะนี้ของบอลเทน
นี่ไงเอ้ยแต่แต่กลางไฟกลางไฟนี่อยู่นะ
เสียไม่ได้กลับขึ้นมาได้เต็ม หรือว่าเสียไม่ได้ที่จำนวนน้อยๆเมื่อกี้เอาศพไปทิ้งหรือเปล่า
อ่า
กลับมาเฉยเลยฮะจังหวะนี้ และปั๊มระเบิดปั๊มระเบิดอย่างนี้ มีศพแน่นอน
ชอบมากเลยจังหวะปั๊มระเบิดเนี่ยเอาอีกได้ไหมอ่ะ
เอา
โอ้โหเราอีกก็จัดให้ตามคำขอ
นี่ไงหลายตุ้มเลยเอ้ยพี่มันมันมันมีผู้ชมอยู่ฝั่งฝั่งปั๊มมาเห็นปะด้านขวาข้างบน
อ๋อเออ
ติดขอบเหมือนกันเฮ้ยรถดับเพลิงมาพี่ด้านขวาร
ถดับเพลิงมาอีกแล้วจังหวะนี้ดับเพลิงเอาให้ดับเพลิงบอกขอทางหน่อยครับ
ถ้าไม่ได้ทางพี่
ไม่ได้ดับเพลิงมาไม่ได้
ไม่ได้มันติด
นี่มาแล้ว
ดับเพลิงบอกไม่ไม่หลบใช่ไหมชนชนเลยและเหยียบซ้ำ
มึงโฟกัสเพื่อนมึงมึงโฟกัสเพื่อนได้เยอะโฟกัสเพื่อนได้เยอะใจเย็นมึงเป็น
ดับเพลิงวิ่งไปไหนดับเพลิงดับเพลิงวิ่งเข้ากลางไฟ
พี่ยูพี่ยูพี่ยูกระเถิบให้นิดหนึ่งได้ไหม
มันบังเหรอ
เต็มตัว
อืม
เต็ม
ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะเจ้าชู้เหรอ
โอ้โอ้
บังอ่ะ
เมื่อทำไมถึงบังอ่ะ
ใช่
พี่ยูบังมาแล้วเลิกบังแล้ว
ว้า
เลิกบังได้ภายในหนึ่งวินาที
ว้ายบอกใครหรือเปล่าเลิกบังอ่ะ
บอกใครอ่ะใครนะ
เอ้ยยังนัว
เอายูบอกพี่เหรอเลิกบังก็ดีแล้วน้องเลิกบังก็ดีแล้ว
เฮ้ยรถดับเพลิงมาอีกคันนึง
ดับเพลิงบอกว่าคันเดียวดับไม่พอมาสองคันโอ้เสียดายแทนบอลเทนมากครับกลืนไปแล้วนะไฟนี้นะ
ยังอยู่บอลเทนยังอยู่บอลเทนยังอยู่หรือว่าบอลเทนเขาอุ้มสวนออกไปแบบว่าอุ้มออก
ไอเมื่อก่อนตอนพี่ทำแก๊งอาเทนามันจะมีอยู่สามคนที่แบบเด่นๆเรื่องชุบเรื่องเตือนสติแบบให้เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนชุบอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องสนใจเอาเพื่อนชุบเพื่อนอย่างเดียวอะไรเงี้ยไอ้สามคนนั้นอ่ะอยู่เสียไม่ได้ตอนเนี้ย
ว้ายใครอ่ะ
วาเลนบีทูแล้วก็ลีโอ
วาเลนบีทูอ๋อ
อืมแต่ว่าเล่นมันเล่นดีจริงพี่
ยังยังมียังมีอยู่ บอลบอลเทนมือปืนยังมีอยู่ ยังยิงสู้กันอยู่เนี่ยนะเห็นปะ
เอ้ยรถดับเพลิงเอาให้รถเพลิงบอกเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้น้องมาแล้วจ้าดับเพลิงว่ากลับรถแป๊บ เหี้ย
เรารถ
ตราบใด
ต่อรถลงมาต่อ
ตราบใดที่สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นรถดับเพลิงก็จะมา
อืมแล้วแล้วรถโลก็จะขายของ
นี่ไงเขาเล่นศพละ อ้าว
โป้ป้นยาป้นป้นกดป้นนะกดป้นนะกดป้นกดป้นนะ
นี่มันเพลิงแหลมจัด เดี๋ยวจบ story นี้เขาน่าจะยื่นดับเพลิงต่อสักร้อยใบอ่ะ
ฝั่งไหน
ดับเพลิงเหยียบเหยียบทั้งสองฝั่งไง
เดี๋ยวกลับมานะจ๊ะ
พี่ต้ารถเราเราซ่อมไม่ได้แล้วใช่ปะ
ทำได้ทำได้ทำได้
เอาส่งไหมป้าส่งไหมป้า
เราจบกัน
โอ้โหบอลเทนน่าเสียดาย แหมคืนไปแล้วอ่ะ อ้วกอ้วกแตก โอ้บอลเทนแม่มาดีนะ
ซ่อมรถเดซ่อมรถขึ้นรถเดปืนอ่ะขึ้นรถเด
เออเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเพื่อนกินข้าวอยู่ โอ้โหบอลเทนทำได้ดีแล้ว ไปหน้าเอาใหม่หรือจบแล้ววะสกอร์อะไรละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าไอ้เหี้ย
ฮะ อะไร
วิปเปอร์วิปเปอร์มึงหันหลังดิ
เฮ้ย
ตรงผมเอาศพมากลางนี้แม่งรีไปหมดแล้วพี่
สกอร์สามสิบเจ็ดต่อสองพี่ อันนี้กระซิบ
ไอรีโอบอกรีพอส่งประกาศตัวนี้รีไปหมดแล้วพี่รีหมดก็เหี้ยอะไร
ไม่ไม่พี่ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ก็สงสัยอยู่
เพื่อนมึงซ่อมรถเลยเพื่อนมึงซ่อมรถเลย
เสียเสียไม่ได้เขาเขาวิ่ง
ซ่อมรถได้แล้วเพื่อนมึงซ่อมรถได้แล้ว
ไปโอ้
ไอ้แฟชั่นเยอะ
เรียกพวกมึงอะแฟชั่นเยอะๆอะ
กระซิบแทบไม่ทันเลย
เขาบนหัวเนี่ยเขาบนสภาตรงสภา
บนสภาว่ะ
เอาลงมาเดี๋ยวเอาลงมา
บอกเพื่อนหน่อยว่าศพอยู่ตรงสภาเห็นเปล่า
เนี่ยมาเนี่ยมาสามคนเนี่ยพอดีโป้เนี่ยมาดิ
ที่ผ่านไม่รู้ได้ไงวะ
ก็เขาเป็น
เหลืออีกศพนึงเหลืออีกศพนึงเออเอาดิ
ไว้
ว่าบังบังยืนบังมิดแล้วนะ เห็นแล้วด้วย สไนด์ช่องกูอยู่ปะวะ
ไม่
เออตีตีอยู่แล้วมันก็หันมาเปิดปะวะ
ไม่
รถกูไหนวะ
บี ที พาวรถติดต่อมาเบอร์
รถกูไปไหนวะไอ้เหี้ย
สงสารคนขอไฟเนาะ ส่งเสียงไปหมดแล้วอ่ะ
อืม
พี่เคยพูดไม่มีเสียงประมาณเจ็ดวันอ่ะถ่ายอ้วนแบบผมพูดเออแต่พูดลอยเลย ไอ้พี่เล่นปกติพี่ไม่เคยไม่เคยแบบอะไรเลยพี่ก็เล่นของพี่แบบ คือเราแก่แล้วอะใช่ไหมขี้เกียจไปนั่งด่าเขาอะ ไอ้ที่แม่งมาโฟกัสด่าแต่กูอยู่นั่นอะกูงงจัดเลยอะกูไม่ทำอะไรให้เลยนะ แต่เข้าใจว่ามี story กันไง แค่ไปไล่สีมันมั้งรู้สึก แล้วมันก็บอกมันก็บอกกับกูว่า แล้วถ้าไม่เปลี่ยนจะเป็นยังไงเหรอบอกเงี้ย ถ้าถ้าผมไม่เปลี่ยนแบบเป็นยังไงล่ะครับ มันก็โดน <laughs> มันก็โดนลงแทงอะแค่นั้นแหละ โหเสียดายมันที่ยืนนี่ไม่ได้นะจริงๆปกติไฟเกือบเกือบกลืนพี่ก็กลับแล้ว ยืนคือยืนเสียดาย BT มากๆอะ เล่นดีจริง
อืม
เล่นดีเล่นดีมีภาพแล้วอ่ะ
ใช่ เออเมื่อกี้แบบกลืนแล้วอะจริง แต่เหมือนเขาก็ใจเกินไปป่ะเหมือนแบบเขาเขาซ่อนศพในแบบใกล้ไฟเกินอะแล้วเขาเลยรีได้อะ
คุณ อาจจะเราเห็นเสียไม่ได้น้อยอาจจะเพราะก็เสียไม่ได้ลงเล่นน้อยก็ได้เดินอยู่รอบไฟซะเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยเห็นภาพเป็นแบบนั้นนะ
เขาเอาออก ไปไหม
โว้ทำได้ดีแล้วสวยสวยไปไปกลับ
อีกคู่หนึ่งเขาน่าจะไฟเสร็จแล้วหรือเปล่า
เพิ่งขึ้นนะ
ซ่อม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 รถ อ้าวรถไม่พังเหรอ
ที่ อ๋อไม่พังไม่พัง
เอ้า เอ้าทำไมไม่พังอ่ะ
เพราะว่า
อ๋อเขาแค่ชนแต่แต่
ไม่ใช่ไม่ใช่โดน อี เอ็ม พี แต่ว่าไม่มีคนอยู่บนรถ
ฮะใช่เหรอ เกี่ยวเหรอไม่รู้
ไม่มีคนอยู่บนรถ อี เอ็ม มันก็เลยไม่พังไง